สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พาเพื่อนๆมา เที่ยวหาด มาเที่ยวหาดพะยูนครับเพื่อนก่อนที่จะไปทำงานเนาะ ไปกันเลยครับผม ครับผมตอนนี้ก็ อยู่ที่หาดพะยูนครับเพื่อนๆหาดพะยูนตอน สิบเจ็ดนาฬิกากว่าๆนะครับตอนนี้ก่อนก่อนเข้าทำงานก็เลยมา ใส่ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆเราได้ชมกันเนาะ อันนี้เป็นผักบุ้งทะเลเพื่อนๆนะครับ บุ้งทะเล คลื่นก็เบาๆครับผมคลื่นตอนเย็นวันนี้เนาะ แต่น้ำขึ้นมาเยอะเลยเพื่อนๆ ขึ้นมาจนถึงริมตลิ่งเลยเนาะ นะครับผม เวลานี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกากว่าๆนะครับ น้ำใสดีมากเลยเพื่อนๆเหมาะสำหรับเล่นเลยวันนี้เนาะ ถ้าใครมาเล่นน้ำที่หาดพะยูนวันนี้มาได้เลยนะครับน้ำใสดีนะครับ น้ำใสดี น้ำใสดีมาก มีเรือ จอด นะครับเรือหาปลาชาวประมงเนาะ จะซูมให้ดู เขาจะติดธงชาติไทยด้วยนะเพื่อนๆเนี้ยเนี่ย นะครับเขาจะติดธงชาติไทยด้วย นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆที่นะครับชาว YouTube ทุกๆคนนะครับ ไม่ว่าจะในประเทศและต่างประเทศนะครับ ยินดีเข้าสู่ช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขงนะครับเพื่อนๆวันนี้มา ถ่ายคลิปส่งให้เพื่อนๆเรา ได้ดูสัก สองคลิปเนาะก่อนที่จะเข้าทำงานครับผม ก่อนที่จะเข้าทำงาน อานนท์ลุ่มน้ำโขงก็ไม่มีเวลาเพื่อนๆ ทำงานกลางวันเนาะ แล้วก็เลยไม่มีเวลาที่จะมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆเราดูเลยนะครับ เนื่องจากงานมันเยอะเนาะครับงานเยอะ ไม่มีเวลาเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่มาชมคลิปอนุลุ่มน้ำโขงนะครับ อนุลุ่มน้ำโขงก็พยายามจะ ออกมาทำคลิปเพื่อจะได้เสิร์ฟให้เพื่อนๆเราทุกคนได้ชมกันเนาะ ตอนนี้ แถวชายหาดน้ำรินก็จะมีผู้คนมา อ๋อชายหาดพะยูนโอ้ยลืมอยู่เรื่อยเลย จะมีผู้คนมาเดินเล่นครับผมแถวชายหาดครับเนี่ยเนี่ยครับผม จะมีผู้คนมาเดินเล่นแถวชายหาดครับผม เนาะ ตอนแดดร่มลมตกเนาะมันเป็นอากาศที่พอดีพอดีเพื่อน แถวชายตลิ่งก็จะมีนะครับเนี่ย มีต้นสน ไว้ให้ทุกๆคนได้ พักผ่อน พึ่งร่มเงาเนาะ มีคนลงเล่นน้ำด้วยนะครับนั้นโอ้ น้ำมันใสดีเนาะ เขามาแปลกๆเขาก็อยากลงเล่น ลงเล่นได้เพื่อนๆ เนี่ย ก็เล่นลงเล่นได้นะ มันเป็นบรรยากาศที่กำลังพอดี กำลังพอดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ วันที่สี่นะครับเพื่อนๆวันที่สี่เดือนสิงหาครับผม อนุลุ่มน้ำโขงก็ก่อนเข้าทำงานหรือว่าออกกลับมาเนี่ยอนุลุ่มโขงก็ถ้ามีเวลาก็จะแวะมาทะเลครับผมเพื่อ จะได้เก็บบรรยากาศดีๆบรรยากาศสวยๆให้เพื่อนๆเราได้ชมกัน ทาง YouTube นะครับ ถ้ามีเวลาก็จะออกมานะครับออกมา เพราะว่าอนุลุ่มโขงทำงานสิบสองชั่วโมงครับเพื่อนๆทำงานสิบสองชั่วโมงมันก็เลย เวลามันค่อนข้างจะ ลำบากนิดนึงเนาะ ค่อนข้างจะลำบากนิดนึง นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามอนุลุ่มโขงหน่อยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆของอนุลุ่มโขงเนาะ ที่จะส่งให้เพื่อนๆเราได้ ได้ชมกัน อาจจะซูมให้ดูท่าเรือมาบตาพุดเหมือนเดิมครับเพื่อนๆมันจะถึงหรือเปล่าเนี่ย นู้นครับผมนู่นนะ ระยะทางก็ประมาณสอง สองกิโลกว่าๆแล้วเนี่ยนะครับสะพาน สะพานมาบตาพุดนะครับ ท่าเรือมาบตาพุดนะครับ อนุคงพยายามจะ ซูมให้เพื่อนๆเราดูว่า ท่าเรือมาบตาพุดเนี่ยอยู่ตรงนี้นะนะครับเนี่ยครับผมนี่ก็คือทางลง ท่าเรือมาบตาพุดครับผมเนี่ย นะครับ พยายามจะซูมให้เพื่อนๆเราได้ดูได้เห็น นู่นนะครับ นะโอเคครับ นี่แหละประมาณนี้แหละเพื่อนๆที่ระยอง เขตท่องเที่ยวเยอะแยะครับผม เยอะแยะเพราะฉะนั้นก็มาเที่ยวหาด พยูนก็จะเป็นที่บ้านพยูนเนาะอำเภอบ้านฉางจังหวัด ระยอง หรือเที่ยวหาดพลาก็ตำบลพลานะครับตำบลพลา ตำบลพลาอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองเหมือนกันนะครับหาดน้ำรินก็น่าจะเป็น มาบตาพุดครับผมน่าจะเป็นมาบตาพุด จังหวัดระยองเนาะประมาณนี้ครับ ฝากเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับฝากเพื่อนๆทุกๆคน ถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวครับมาเที่ยวทะเลระยองนะ บรรยากาศดีเพื่อนๆทางระยองเนาะ บรรยากาศดี เพื่อนๆทุกๆคนก็ มีโอกาสก็มาถ้ามีโอกาสก็มา การท่องเที่ยว การสื่อสาร นะครับ มวลชนจังหวัดระยอง ก็จะมี มี แนะนำนะครับมีที่แนะนำ การท่องเที่ยวจังหวัดระยองนะครับเข้าไปดูนะครับเข้าไปดูในโปรไฟล์นะครับใน Facebook หรือใน YouTube นะครับการท่องเที่ยว ของจังหวัดระยองเขาจะมีอธิบายให้ดูให้ชมว่าตรงไหนมั่งที่เป็นเขตท่องเที่ยวตรงไหนมั่ง ที่ควรที่จะไปเที่ยวในจังหวัดระยองนะครับเขาจะบอกเรานะครับ เราก็จะหาความรู้ทางนั้นได้เลยนะครับเพื่อนๆไม่ว่าทาง Facebook หรือทาง YouTube เนาะ เข้าไปหา search หาดูนะครับ ส่วนน้องๆที่จะมาทำงานที่จังหวัดระยองนะครับ ก็ พิมพ์เข้าไปที่ กรมการจัดหางานนะครับจังหวัดระยองนะครับผม ไปที่ กรมหางานจังหวัดระยองนะครับเราก็จะได้งานที่เราต้องการเนาะ เราก็จะได้งานที่เราต้องการ นะครับ ลองไปดูครับลองไปดู นะครับ หางานหาการมันหาไม่ยากหรอกทุกวันนี้หาง่ายนะครับหาง่าย อยู่ที่ว่าเราจะทำงานอะไรเราถนัดเรื่องงานอะไร นะครับ เขาก็จะมีงานจัดให้ อ่า เราจัดให้ทุกๆคนนะครับเราจะมีงานจัดให้ทุกคนขอให้ขยันนะครับขอให้ขยัน มีงานให้เราทำตลอดนะครับงานที่จังหวัดระยองเยอะแยะนะครับ เพราะฉะนั้นก็พี่น้องเราอยู่ทุกที่ ก็ ลองมาหาดูนะครับที่จังหวัดระยองเนาะ คลิปนี้อนุน้ำโขงก็คงฝากไว้แค่นี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่าน นะครับผม สวัสดีครับ